คิดถึงสิงโตหรือเปล่า อะไรนะ โอ้โหขอบคุณมากๆนะครับผมก็หวังว่านะครับสิงโตจะเอ่อผลงานของสิงโตทุกผลงานนะครับก็จะได้เอ่อให้ทุกคนได้ติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในทุกๆผลงานเลยนะครับวันนี้เนี่ย สิงโตมีอีกหนึ่งเพลงครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าพูดถึง เอ่อปัจจุบันเนี่ยเราเกิดความวุ่นวายมากๆนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราขาดไปนะครับก็คือความรักกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ต้องมีเลยนะฮะก็คือเราต้องพอเพียงในการมีใจให้กันและกันด้วย
เพียงพอ
สิงโตฝากเพลงนี้ไปถึงทุกคนด้วยนะครับชั้นสองชั้นสามด้วย
ถ่ายได้ไหม
ชาวร็อกขอเสียงหน่อย ชีวิตมันคงดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดี ที่มีก็ดูว่าน้อยอะไร ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้น กำลังแข่งขัน แย่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างไร ช่วยกันบังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้มีทรมานหวั่นไหวจะหยุด และมันคงเหมือนเดิมตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องที่เยอะที่ยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันที่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ Hey! ชีวิตมันคงวิ่งวนไม่เจอคำว่าพอดีเพราะมัวแต่มองที่ไม่ ไกล ไม่เคยจะลองค้นหาแค่กาย ก็ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แย่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างไร ช่วยกันได้ไหมบังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้มีทรมา หวั่นไหว ก็หยุด และมันคงกว่าเดิมตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มี เธอฉันยังไงก็เพียงพอ Whoa, yeah. Whoa, whoa. ชาวร็อกรุ่นเดอะขอเสียงหน่อย เยี่ยมมากครับ เฮ้ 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 สวัสดีบางแคทุกคนด้วยนะครับ เออ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้มีทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันคงเหมือนเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องที่เยอะที่ยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันก็มี เธอฉันยังไงก็เพียงพอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สิงโตรู้สึก รู้สึกดีใจทุกๆครั้งนะครับที่เอ่อวันนี้นะมาจะไปงานไหนต่างจังหวัดขึ้นขึ้นเหนือลงใต้นะครับก็ยังได้รับกำลังใจจากแฟนๆทุกๆคนนะครับถึงแม้ว่าจะเอ่อผ่านมา สี่ปีแล้วนะครับว่าไปที่ไหนก็ยังมีทุกคนคอยต้อนรับแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกๆคนหน่อยได้ไหมครับ แฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนนะครับข้างหน้าด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณนะครับที่ ดีใจจริงๆครับดีใจแล้วก็ตื้นตันทุกๆครั้งเวลาไปงานไปสถานที่ต่างๆนะครับผมรู้สึกว่าเราได้ความสุขแล้วก็ได้มอบความสุขให้กับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก่อนจากกันนะครับผมขอเพลงช้าสักเพลงแล้วกันนะครับ ขอเพลงนี้เป็นตัวแทนส่งความรู้สึกถึงผมแล้วก็ถึงคนฟังทุกคนนะครับที่อยู่ในเดอะมอลล์บางแคแห่งนี้ทุกคนเลยครับ